สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของรถเข้าใหม่นะครับ สภาพสดๆเดิมๆอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เป็นรถนะครับโฉมที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสาม นะฮะปี สองพันสิบสาม ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ประวัตินะครับของตัวรถเนี่ยมือสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมาถึงเพชรยนต์เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านนะครับมือลำดับที่สองนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับเบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวรถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับเป็นรถสภาพสดๆเดิมๆที่เพิ่งเข้ามาแตะร้านนะครับเมื่อวันก่อนนะครับวันนี้ผมเพิ่งทำรีวิวนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ผมหยุดนะครับโฉมนี้เป็นตัวโฉมหน้าแบนนะครับกระจังหน้านะครับจะได้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาดำเมทัลลิกหนึ่งเส้นใหญ่นะครับมีโลโก้อยู่ตรงกลางเลขทะเบียนสองกไก่ดอเด็กสามสามสี่สองกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยนะครับส่วนไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในนะครับชุดโคมไฟเดิมแท้ศูนย์นะครับอันนี้เรายังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็จะมีคราบการใช้งานอยู่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานทำการขัดไฟให้รับรองว่าไฟหน้าใสแน่นอนนะครับสีเดิมนะครับไม่ได้กลับสีสีบรอนซ์เงินนะครับโครงสร้างเดิมๆเรารับประกันตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับติดฟิล์มให้รอบคันนะครับมีคิ้วกันสาดให้รอบคันเช่นเดียวกันสภาพยังสวยสมบูรณ์ใช้งานได้นะครับในส่วนของล้อและยางนะฮะ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบสิบห้านะครับแมวล้อแม็กห้ารูสภาพล้อแม็กก็ไม่มีรอยเบียดขอบถนนนะครับสภาพสมบูรณ์เลยนะครับส่วนยางคันนี้ได้ยางมิชลินนะครับปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สิบหก นะครับก็ตัวยางยังใช้งานได้นะครับรหัสยางคันนี้ หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับยางมิชลินดอกลึกๆร่องแบบนี้เลยนะครับยางตัวนี้ใช้ได้อีกปีสองปีไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับถ้าวิ่งโดยเฉลี่ยปกตินะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างซุ้มล้อนะครับรอยเชื่อมรอยซีลนะครับเบ้าโช้คตัวน็อตนะครับก็โครงสร้างเดิมๆไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกระจกมองข้างคันนี้นะครับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกุญแจเป็นรีโมทนะครับเป็นตัวดอกไขนะครับตัวนี้ยังไม่มีในส่วนของปุ่มเปิดฝาท้ายนะฝาท้ายยังต้องใช้แบบไขเปิดอยู่นะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน นะครับกระจงกระจกมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับแผ่นเพจต่างๆก็อยู่จุดเดิมนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดแผ่นเพจไม่มีรอยถลอกนะครับปีผลิตปี สองพันสิบสาม จด สิบสาม ตรงปีนะครับไม่ได้ลากจดนะครับปี สองพันสิบสาม แท้ๆเลขตัวเครื่องตัวถังนะครับตรงนะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับตัวน็อตต่างๆก็ครบถ้วนชัดเจนนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์เบอร์โทร add ไลน์ได้เลย นะครับอ่ะสำหรับด้านหลังนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมคิ้วฝากระโปรงท้ายได้เป็นโครเมียมนะฮะโลโก้ที่บอกรุ่นต่างๆก็อยู่ครบถ้วนสภาพสวยสมบูรณ์ นะครับไม่มีรอยแตกนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายก็เดิมๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว นะครับโครงสร้างเดิมๆด้านล่างมีไฟทับทิมนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยน่าจะมีงานเก็บงานนิดหน่อย นะครับก็มีร่องรอย นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บงานให้ปรับสภาพให้ มีไฟเบรกดวงที่สามมีไล่ฝ้าให้ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลัง คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆเลยไม่เคยติดแก๊สนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับได้ถาดรองพลาสติกด้วยนะครับโครงสร้างนะครับรอยเชื่อมรอยซีลจุดเม็ดอาร์ตเดิม นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับฝากระโปรงนะครับท้ายเดิมแท้ศูนย์ตัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ ตาปั๊มต่างๆอยู่ครบถ้วนจุดเม็ดอาร์ตเดิมสวยนะครับเม็ดกลมสวยเดิมแท้ศูนย์เช่นเดียวกัน นะฮะใครที่กำลังตามหานะครับรถเก๋งนะครับรุ่นนี้นะฮะใช้งานง่ายๆผ่อนเบาๆนะครับด่วนเลยนะฮะโครงสร้างนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับยางอะไหล่เป็นตัวล้อกระทะ นะครับเป็นตัวล้อกระทะนะครับโครงสร้างรอยเชื่อมรอยซีลด้านหลังนะครับเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆไม่มีร่องรอยติดแก๊สนะครับโครงสร้างรอยซีลเดิมรอยซีลสีมะพร้าวเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็ออกรถฟรีดาวน์ได้ปกตินะครับรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับคันนี้สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสนใจสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับด้านขวาก็มีรอยเบียด มาบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับมาดูภายในกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลย ก็สตาร์ทที่เดียวติดนะครับภายในได้จะได้เป็นสี two-tone นะครับเดิมๆ part เดิมโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูที่ตัวประตูก่อนนะครับตัวน็อตก็เดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด สติกเกอร์ก็อยู่ครบถ้วนนะครับแผงประตูได้เป็นสี two-tone นะครับที่พักแขนจะเป็นผ้า นะครับแล้วก็มีกระจกเนี่ยปรับขึ้นลง auto รุ่นนี้มีระบบ central lock แล้วนะครับกระจกปรับและพับไฟฟ้า พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงาน คันนี้มีแอร์แบ็กสองลูกนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ ส่วนไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสน ผมปิดแฟลชแบบ สองแสนห้าพันแปดร้อยเก้า โลนะครับ ไมล์แท้นะฮะ คอนโซลนะครับ จะได้เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเล่นเนี่ยเป็นตัวหน้าจอ touch screen ได้นะครับ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้แผ่นดิสนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับ เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะ ตัวนี้ก็เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้นะครับ แล้วก็แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เบรกมือเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานเดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของเบาะผ้าตัวนี้นะครับ ก็ดูได้เลยไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ เบาะผ้าเดิมๆเลยนะครับ เป็น part เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ภายในกว้างนะครับ ระบบแอร์ต่างๆ เดี๋ยวเราตรวจเช็คให้ รับรองว่าแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็เดิมๆนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ในส่วนของตัวเบาะภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งไซส์ L นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของด้านหลังหนึ่งช่องหลังคาเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยเปื้อนนะครับ โครงสร้างกระดูกงูต่างๆนะครับ ตัวกระดูกงูก็ยังแน่นอยู่ จุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะฮะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทรของผมสามารถ add ไลน์ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบเดิมจากโรงงาน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์เบนซินเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ สังเกตได้เลยว่าเครื่องยนต์นิ่งนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดู นิ่งเงียบนะครับ รอย mark รอย คิว ซี ต่างๆเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะครับ เป็นจุดเป็นจุดได้เห็นอยู่ ตัวน็อตเครื่องก็เดิมๆ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยผ่านะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มอย่างแน่นอนนะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีคราบขี้ดินขี้โคลนอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ารถเรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือว่าล้างแต่อย่างใดเลยนะครับ โครงสร้างเบ้าโช้คก็เดิมๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสวยกลมชัดเจนนะครับ เบ้าโช้คตัวนงตัวน็อตนะครับ รอย คิว ซี อยู่ครบนะครับ ตัวน็อตคานด้านในก็ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยน่าจะมีงานสีมาบ้างนะครับ มีรอยแกะนะ แล้วก็ในส่วนของแก้มซ้ายขวาก็เดิมๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมสวยสีเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะครับ รถเก๋งนะครับ ตัวโฉมหน้าแบนนะครับสำหรับ Toyota Altis รุ่นนี้นะครับ ก็ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องของความอึดถึกและทนนะครับ ตัวรถปีก็ยังไม่ลึกมาก ตกแต่งก็สวยนะครับ ดูแลง่ายใช้งานง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมัน ใครที่สนใจคันนี้ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แแปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลยเบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงคันนี้นะครับ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ